เจ้าอาวาสยักยอกเงินบริจาควัดไปเล่นเว็บพนันสามร้อยล้าน อยากรู้ว่าญาติโยมได้บุญไหม ได้มันได้อยู่แล้ว เราจำไว้เวลาการทำบุญนะ เวลาเราทำบุญให้จำไว้นะ เวลาเราให้ เราอย่าไปหวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา เวลาให้เนี่ยให้เปล่า ให้โดยมีเจตนาตัวเดียวคือละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจ อย่าให้ใจเรามันมีความอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา ดังนั้นเวลาใครจะเอาเงินเราไปทำเลวทำชั่วแค่ไหนก็ตาม บุญสำเร็จที่เจตนาจำไว้นะ สมมุติเรามีเจตนาจะทำบุญ เราควักเงินออกมาตั้งเจตนาแค่ว่าเราทำบุญจำนวนเนี้ยเพื่อสละความขี้เหนียว พวกเราทุกคนมีความขี้เหนียวถูกต้องป่ะมันจะมีเราไม่อยากแบ่งเราไม่อยากให้ แต่การจะฝึกละฝึกให้ทำยังไง เฮ้ยมันหวงว่ะไม่อยากให้ให้ได้ยากจังเลยแต่เราสามารถสละให้ได้อันนี้เรียกว่าการให้ที่ไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา แต่พวกเรามันเป็นแบบไหนเฮ้ยกูเคยช่วยมึงไว้อะทำไมครั้งนี้กูไม่ช่วยมึงบ้างอันนี้เรียกหวังผลไหมเรียกหวังผลแล้วมันเลยมีการทวงบุญคุณเมื่อเราหวังผลแต่เขาไม่ตอบแทนเราเราเสียใจไหมเสียใจแล้วคาดหวังในสิ่งใดย่อมเสียใจเพราะสิ่งนั้น